ตามกันต่อกับเรื่องวุ่นวายภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม้ว่าจะมีการเด้งคู่โดยนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่ดูเหมือนเรื่องต่างๆไม่จบง่ายจริงๆนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนัดหมายกับสื่อมวลชนเอาไว้บอกจะเปิดข้อมูลจะแฉข้อมูลที่เกี่ยวพันกับบิ๊กตำรวจเรียกรับส่วยจากธุรกิจสีเทาและเมื่อวานนี้ทนายตั้มก็มาแถลงตามนัดแล้วมีการบอกอย่างนี้ด้วยว่าจริงๆบิ๊กโจ๊กเองมีการขอให้ทนายตั้มบอกอย่าแถลงได้ไหมแต่ทนายตั้มบอกยืนยันจะแถลงต่อไปทีนี้มาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับว่าทนายตั้มแถลงไว้ว่าอย่างไรมีการระบุถึงตำรวจเนี่ย3นายนะครับเป็นพลตำรวจเอก1นายพันตำรวจโท1นายดาบตำรวจ1นายแล้วก็3หน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีการเปิดเป็นลักษณะของเส้นทางเงินภาพกล้องวงจรปิดสลิปการโอนเงินแล้วก็แชทข้อความต่างๆแถลงใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงด้วยกันนะฮะแล้วก็มีการอ้างอย่างนี้ว่ามีการเรียกรับส่วยจากธุรกิจสีเทา18ธุรกิจด้วยกันมีเว็บพนันบ่อนพนันเงินกู้หวยใต้ดินสถานบันเทิงร้านนวดที่แฝงขายบริการอาบอบนวดซาวน่าร้านเหล้าที่มี
อืม ค่ะ
PR นะครับบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่หนีภาษีตลาดนัดสถานประกอบการที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานจุดรับซื้อน้ำมันเถื่อนน้ำมันเขียวที่มีเจ้าใหญ่ๆไม่กี่เจ้าทำเป็นยี่ปัวโต๊ะสนุกเกอร์นะครับหัวหน้าแขกที่เอาแขกมาขายถั่วขายโรตีคนขายยาทางเพศมีเพศสัมพันธ์ไลฟ์สดเพื่อขายยาทางเพศอ้างว่าทั้งหมดเนี่ยมีการเก็บเงินรายเดือนแต่ละพื้นที่จะมีทีมที่ดูแลโดยหัวหน้าทีมจะมีทั้งที่เป็นนายตำรวจและคนที่ไม่ใช่ตำรวจส่งยอดทุกวันที่ 25 ของเดือนแล้วก็อ้างอย่างนี้ด้วยว่ามีเงินบางส่วนเนี่ยโอนไปยังสมาคมเกี่ยวกับสื่อแล้วก็บอกด้วยว่ามีเงินถูกนำไปใช้ทำบุญที่วัดดังในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับ
โอนสร้างวิหารวัดนครอินทร์เดี๋ยวก็ยังดีนะครับเก็บส่วยเก็บอะไรไปเนี่ยยังคิดจะทำบุญกันยังจะ ทำบุญเผื่อจะได้ชดใช้กรรมได้ที่ไปขูดรีดเข้ามาทีนี้เนี่ยสร้างวิหารนครอินทร์ใครเป็นคนจะไปสร้างล่ะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพอะไรนะครับอ่ะเปิดอีกภาพเลยพี่นี่เองนะครับบุญกฐินทอดถวายวัดนครอินทร์นะวันที่12พฤศจิกายน2566ทำไมบัญชีของคชาชาญนะครับจึงโอนตรงไปทำบุญกฐินของพี่ จำนวนเท่าไหร่รู้ไหมจำนวน 700,000 บาทของรองโจ๊กก็มีใช่ไหม 200,000 อันนั้นเขาใช้เงินสดอันนี้โอนจากบัญชีม้าของจริงโอนไปที่วัดนครอินทร์ผมว่าสาวต่อไม่ยากเพราะว่า ยอดมันไม่ใช่ยอด 700,000 นะผมบอกก่อนยอด 500,000 บวก 200,000 นะครับ2ยอดก็ยังดีนะพี่คนธรรมะธรรมโมทำบุญนะครับ อย่าโมโหผมนะอย่าโกรธผมไม่ได้นะครับ ถ้าจะโกรธนะครับต้องไปโกรธหัวหน้าหน่วยเพราะอะไรเพราะว่าหัวหน้าหน่วยของพวกคุณน่ะเขาเอาชื่อหน่วยคุณไปหากินเอง
ทนายตั้มยืนยันฮะในการนำข้อมูลออกมาเปิดเผยครั้งนี้ไม่ได้รับงานใครมาไม่มีใครอยู่เบื้องหลังต้องการให้สังคมรับรู้แต่บอกด้วยว่าก่อนจะแถลงข่าวมีนายตำรวจใหญ่ติดต่อมาเพื่อขอข้อมูลแต่ไม่ได้บอกให้ยกเลิกการแถลงข่าวในขณะที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยโทรศัพท์มาขอให้ยกเลิกแต่ตัวเองยืนยันจะนำข้อมูลมาเปิดเผยฮะ
ผมออกมาพูดเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องซวยมาถึงผมแน่แล้วผมก็บอกผมไม่ใช่คนดีอะไรแต่ว่าวันนี้ผมออกมาเนี่ยผมก็ต้องการให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงผมยอมเจ็บเลยวันนี้ออกมาปรึกษาครอบครัวแล้ว ว่าถ้าออกมาเนี่ยโดนอีกแน่ๆผมถึงต้องคิดมากเลยครับว่าผมเนี่ยจะออกมาดีไหมผมก็ต้องคุยกับภรรยาผมดีที่ภรรยาผมเนี่ยนะเขาเสียสละนะครับเขาบอกว่าถ้าจะทำเพื่อสังคมดีขึ้นน่ะถ้าเกิดครอบครัวจะต้องลำบากหรืออะไรก็ เอาเลยทำให้เต็มที่แล้วแต่ผมเลยนะครับวันนี้ผมถึงได้ออกมานะครับไม่ได้มาเอาแสงเอาซีนอะไรหรอกใครเขาอยากได้แสงแบบนี้คือทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าบิ๊กโจ๊กอยู่เบื้องหลังผมเปล่าพูดให้มันชัดไปเลยนะครับไม่ได้อยู่ไม่ได้เกี่ยวเลยพี่โจ๊กโทรมานะครับบอกว่าอะไรรู้ไหมอย่าเปิดเพราะถ้าเปิดแล้วจะเป็นยังไงเขาจะไม่ได้กลับคนมองชั้นเดียวนะครับอาจจะมองว่าผมเปิดแล้วเป็นประโยชน์พี่โจ๊กไปเล่นพี่ นะครับแต่ว่าถ้าคนมองลึกลงไปผมเปิดไปพี่โจ๊กจะเอาอะไรไปต่อรอง นะเอาลองคิดกันเองนะครับแล้วแต่คนจะคิดเลยนะครับเพราะว่าผมสนิทกันคนก็อาจจะมองแบบนั้นได้
นี่นะฮะและทนายตั้มเองปรากฏว่าช่วงหนึ่งเนี่ยระหว่างแถลงติดต่อไปยังท่านนี้บิ๊กเต่า
อา
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วฮะเพื่อประสานนัดหมายบอกจะเอาเอกสารนี่แหละที่มีการแถลงข่าวกันเนี่ยโทรศัพท์หาแบบนี้บอกจะขอเอาเอกสารเข้าไปดำเนินคดีในวันนี้เวลา 11 โมงนะฮะในขณะเดียวกันทนายตั้มก็พูดไปถึงนายกเศรษฐาด้วยบอกว่าถ้าเกิดได้เห็นการแถลงข่าวและเห็นว่าข้อมูลที่นำมาเปิดเผยมีประโยชน์แล้วต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีที่จะเข้าไปพบนายกนะฮะ